Reach to the sky from the bottom, living up the dreams that have all came true. Now I'm trying to reach.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เอกพงษ์ใจสมครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแผนธุรกิจของบริษัท Aiyara Planet นะครับ แนะนำตัวให้รู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนะครับ Platinum Star ของบริษัท Aiyara Planet ผมเข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับ จากการแนะนำของ upline นะครับ อัพแขกนะครับ คุณกิตติศักดิ์ วงศ์ทิพย์พันธ์ ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ Aiyara Planet ครับ ภายในระยะเวลา สาม เดือนก็มีรายได้นะครับ ทะลุ หนึ่งแสน บาท และก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง Platinum Star ครับ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีกับอีก เก้า เดือน วันนี้ครับ ถ้าเรามีความเชื่อที่เราจะสามารถทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ วันนี้ใครๆก็ทำได้ในธุรกิจ Aiyara Planet ครับ แผนธุรกิจของ Aiyara Planet ของเรานะครับ มีรายได้หลายช่องทางนะครับ รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ช่องทางด้วยกัน วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ ในการเริ่มต้นธุรกิจแบบง่ายๆ และสร้างรายได้ สี่ ช่องทางหลักของแผนธุรกิจ Aiyara Planet ครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับ ห้า แนวทางการเริ่มต้นสู่การทำธุรกิจ Aiyara Planet หนึ่ง คุณต้องตัดสินใจสมัครสมาชิกนะครับ ในการร่วมธุรกิจกับ Aiyara Planet ครับ เงื่อนไขในการสมัครสมาชิกของ Aiyara Planet ง่ายมากๆเลยทีเดียว ข้อที่หนึ่งนะครับ คุณต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ข้อที่สองครับ คุณจะต้องมีเอกสารนะครับ สำเนาบัตรประชาชน ถ้าเป็นคนต่างประเทศนะครับ ก็มีพาสปอร์ต และข้อที่สามครับ ถ้ามีเอกสารนะครับ สำเนาหน้า book bank ก็สามารถสมัครสมาชิกและร่วมทำธุรกิจได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีครับ ทางบริษัทก็จะมี cash card นะครับ บัตรเงินสดสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกในการที่จะเปิดบัญชีธนาคาร และเงื่อนไขทั้งหมดนี้นะครับของ Aiyara Planet เราก็สามารถสมัครสมาชิกได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และหลังจากนั้นครับ ท่านก็สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจโดยการซื้อสินค้านะครับ สะสมขึ้นแพ็กเกจต่างๆของ Aiyara Planet ข้อที่สามครับ คุณก็ซื้อกินซื้อใช้รักษาสิทธิประโยชน์ของคุณ รักษาผลประโยชน์ของคุณ โดยการซื้อผลิตภัณฑ์เดือนละ ห้าร้อย พี วี ครับ ข้อที่สี่ครับ สร้างสมาชิกสายงานใหม่ครับ เราบริหารทีมงานนะครับ ในสายงานของ Aiyara Planet แค่เริ่มต้น สอง สายงานคุณก็มีรายได้ ข้อที่ห้าครับ เข้าระบบการเรียนรู้ครับ iAcademy ระบบการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักธุรกิจมืออาชีพครับ วันนี้เริ่มต้นครับ สะสมสินค้านะครับ ก็คือซื้อเข้ารหัสสมาชิกของตัวท่านเอง ถ้าท่านสะสมครบ หนึ่งพัน พี วี ครับ ท่านก็จะอยู่ที่แพ็กเกจ Basic ครบ สองพันห้าร้อย พี วี ก็จะอยู่ที่แพ็กเกจ Supreme ครับ ครบ ห้าพัน พี วี ท่านก็จะอยู่ที่แพ็กเกจ Jumbo ครบ เจ็ดพัน พี วี ท่านก็จะอยู่ที่แพ็กเกจ Exclusive ครับ เริ่มต้นจะมีรายได้ทั้งหมด สี่ ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง คือโบนัสค่าแนะนำจะมีรายได้ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ช่องทางที่ สอง ครับ โบนัสค่าบริหารทีมงาน ที เอ็ม บี หรือ Team Management Bonus ครับ ทั้งหมดรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ สาม ครับ รับโบนัส Matching Bonus รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และข้อที่ สี่ ครับ รับโบนัสสร้างทีมใหม่สำหรับสมาชิกใหม่ที่เริ่มต้นธุรกิจภายในระยะเวลา หกสิบ วัน และที่สำคัญครับ รายได้หรือโบนัสของ Aiyara Planet ของเรามีการจ่ายผลตอบแทนทุกๆ ห้า วันนะครับ สรุปยอดทุกวันที่ ห้า ท่านจะได้รับโบนัสวันที่ สิบ ครับ สรุปยอดวันที่ สิบ รับโบนัสวันที่ สิบห้า สรุปยอดวันที่ สิบห้า รับโบนัสวันที่ ยี่สิบ สรุปยอดวันที่ ยี่สิบ รับโบนัสวันที่ ยี่สิบห้า สรุปยอดวันที่ ยี่สิบห้า รับโบนัสทุกสิ้นเดือน และที่สำคัญสรุปยอดสิ้นเดือน คุณก็สามารถรับโบนัสได้ภายในวันที่ ห้า สรุปง่ายๆครับ รับโบนัสของ Aiyara Planet ครับ เดือนหนึ่งก็สามารถรับโบนัสได้ถึง หก ครั้งด้วยกัน สิ่งแรกเมื่อคุณสมัครสมาชิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาต้นทุนหรือราคาสมาชิก ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ เอมมูร่า เซซามิน ราคาขายนะครับ ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณสามารถซื้อได้ในราคาสมาชิกเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ท่านก็สามารถที่จะได้รับส่วนลดทันที สี่ร้อย บาท และทุกๆสินค้าของ Aiyara Planet ครับ ก็จะมีคะแนนนะครับ ที่สามารถที่จะนำไปคำนวณโบนัสของทุกๆท่านได้ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ แพ็กเกจในการสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Basic Supreme นะครับ Jumbo หรือ Exclusive รายได้ที่ท่านจะได้รับข้อที่หนึ่ง ก็คือรายได้ค่าแนะนำธุรกิจ หรือเราเรียกว่า Fast Start Bonus นั่นเองครับ แนะนำมากได้มากครับ แนะนำน้อยได้น้อย แนะนำได้ไม่จำกัดจำนวน ถ้าวันนี้คุณอยู่ที่แพ็กเกจนะครับ Member ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Basic ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่หนึ่งครับ หรือ จี วัน หรือชั้นลูกทีมของคุณ ถ้าคุณเป็นแพ็กเกจ Supreme คุณจะได้รับโบนัสค่าแนะนำ สาม ชั้นลึกครับ ชั้น จี วัน นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้น จี ทู ห้าเปอร์เซ็นต์ และชั้น จี ทรี ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยู่แพ็กเกจ Jumbo ครับ ท่านจะได้รับค่าแนะนำธุรกิจนะครับ ถึง สี่ ชั้นด้วยกันนะครับ จี วัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี ทู ห้าเปอร์เซ็นต์ จี ทรี ห้าเปอร์เซ็นต์ และ จี โฟร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจสูงสุดก็คือแพ็กเกจ Exclusive ครับ คุณสามารถได้รับ โบนัสค่าแนะนำถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ชั้น จี วัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้น จี ทู ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้น จี ทรี ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้น จี โฟร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ และชั้น จี ไฟว์ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจที่ขึ้นแล้วสะสมแล้ว คุณสามารถ ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ ไม่มีการปรับแพ็กเกจลดลงมา ถ้าวันนี้ การเริ่มต้นธุรกิจของคุณนะครับ อาจจะเกิดจากการสะสมก็ได้ ถ้าวันนี้คุณมีองค์กรนะครับ ฐานสมาชิกเพิ่มมากขึ้นก็ค่อยสะสมปรับแพ็กเกจของคุณได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้คุ้มนะครับ การขึ้นสู่แพ็กเกจ Exclusive ให้เร็วที่สุด ก็จะเป็นการรักษาผลประโยชน์ของรายได้ของคุณในข้อนี้อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นนะครับ แนะนำ คนที่เรารู้จักเพียง สาม คนนะนะครับ ชั้นลูกทีม และแต่ละคนนะครับ ก็แนะนำชั้นหลานนะครับ หรือ จี ทู ของเราเนี่ย คนละ สาม คน ถ้าทุกคนครับซื้อสินค้าคนละ หนึ่งพัน คะแนน เราจะมีรายได้ทันทีนะครับ จากชั้นลูกทีมของเราก็คือนะครับ คนละ ห้าร้อย บาท สาม คนรวมกันก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท หลังจากนั้นครับ ชั้นลูกทีมก็แนะนำต่อชั้นหลานคนละ สาม คน เราก็จะมีองค์กร ชั้นที่สองนะครับ ทั้งหมด เก้า คน หนึ่งพัน คะแนนคูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าสิบ บาท เราจะมีรายได้นะครับ ในชั้น จี ทู ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ และในชั้นที่สามครับ จะมีองค์กรเพิ่มจาก เก้า คนกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด คน มีรายได้ค่าแนะนำชั้นที่สาม จี ทู จี ทรี นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คนละ ห้าสิบ บาท จะมีรายได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท และชั้นที่สี่ครับ จาก ยี่สิบเจ็ด คนแนะนำคนละ สาม คน ก็จะมีองค์กรในชั้นที่สี่ครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับ ค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนละ หนึ่งพัน คะแนน เท่ากับ สี่พันห้าสิบ บาทครับ และในชั้นที่ห้า จาก แปดสิบเอ็ด คนแนะนำเพิ่มคนละ สาม คนครับ จะมีองค์กรทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสาม คน เราจะมีรายได้ค่าแนะนำชั้นนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณทั้งหมดนะครับ ได้รับคนละ หนึ่งร้อย บาท รวมทั้งหมดเป็น สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทครับ รายได้ค่าแนะนำทั้งหมดนะครับ เพียงแค่คุณแนะนำ นะครับ แตกออกไปคนละ สาม คน ใต้องค์กรของคุณจะมีรายได้โบนัสค่าแนะนำทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้วันนี้ครับ เราแนะนำนะครับ จาก สาม คนกลายเป็น ห้า คนครับ เราจะมีองค์กรทั้งหมดนะครับ รับรายได้ค่าแนะนำทั้งหมด ห้า ชั้น จาก สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ คุณจะมีรายได้ถึง สามแสนห้าหมื่ มื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับถ้าวันนี้ครับแพ็กเกจของคุณเป็นแค่ basic คุณจะมีรายได้ค่าแนะนำชั้นเดียวก็คือชั้น จี วัน นะครับ ถ้าคุณแนะนำมา ห้า คน คุณจะมีรายได้เพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้แพ็กเกจของคุณเป็นแพ็กเกจ Exclusive ครับ คุณจะมีรายได้ถึง สามแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียว นี่คือรายได้นะครับ ตัวอย่างการคำนวณคอมมิชชั่นโบนัสเพียงข้อแรกเท่านั้นเอง โบนัสข้อที่สองครับ เรียกว่าโบนัสบริหารทีมหรือ Team Management Bonus นะครับ เริ่มต้นจากการสร้างสายงานเพียงสองสายงานนะครับ ทุกๆคะแนนหลังจากที่บริษัทคำนวณโบนัสค่าแนะนำไปเรียบร้อยแล้ว ไม่จำกัดชั้นและไม่จำกัดจำนวนนะครับ เพียงสองฝั่งเท่านั้นเองนะก็คือทีมซ้ายแล้วก็ทีมขวา ถ้าวันนี้ครับสรุปยอดทุกๆห้าวันนะครับ มีคะแนนเกิดขึ้น ถ้าฝั่งขวาเรามีคะแนน ห้าหมื่น คะแนน เราจะเรียกฝั่งที่มีคะแนนน้อยเรียกว่าทีมอ่อนครับ ถ้าทีมซ้ายของเรามี หนึ่งแสน คะแนน ฝั่งที่มีคะแนนเยอะเราจะเรียกว่าทีมแข็ง บริษัทจะจ่ายโบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และโบนัสทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างการคำนวณคอมมิชชั่นนะครับ เราจะเอานำคะแนนที่เกิดขึ้นจากทีมอ่อนมาตั้งนะครับ ห้าหมื่น คะแนนคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ทันที หนึ่งหมื่น บาทครับ และนำ ห้าหมื่น อีกฝั่งหนึ่งครับ มาคูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสทีมแข็ง เท่ากับ ห้าพัน บาท แสดงว่าวันนี้คุณจะมีรายได้ทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนทีมแข็งครับ มีคะแนนทั้งหมด หนึ่งแสน คะแนน นำไปคำนวณโบนัสเพียงแค่ ห้าหมื่น พี วี หรือ ห้าหมื่น คะแนน คุณก็จะเหลือนะครับ คะแนนฝั่งแข็งเก็บไว้อยู่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับ ก็จะเก็บไว้คำนวณในรอบต่อไปนะครับ และในการจ่ายโบนัสนะครับ ในแต่ละรอบก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของคุณครับ ว่าวันนี้แพ็กเกจของคุณเป็นแพ็กเกจอะไรนะครับ โดยการจ่ายสูงสุดในแต่ละรอบนะครับ ในแต่ละแพ็กเกจก็จะแตกต่างกันไป และแพ็กเกจสูงสุดก็คือ Exclusive คุณจะมีรายได้ทั้งหมดต่อรอบก็คือสูงสุด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อรอบครับ ในหนึ่งเดือนนะครับ จะจ่าย หก ครั้ง ก็จะมีรายได้สูงสุด หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทต่อเดือนในแพ็กเกจ Exclusive ครับ และโบนัสข้อที่สามนะครับ เราเรียกว่าโบนัส Matching Bonus ในข้อนี้ครับ เป็นการแนะนำนะครับ หรือช่วยเหลือทีมงานในชั้นลูกทีมของคุณหรือ จี วัน นะครับ ถ้าวันนี้องค์กรของคุณมีการเติบโต เขาสามารถสร้างรายได้นะครับ จากองค์กรเครือข่ายหรือ ที เอ็ม บี การบริหารทีมของเขา บริษัทก็จะจ่ายเหมือนกับเราในข้อที่สองนะครับ ก็คือทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โบนัสข้อนี้นะครับ ถ้าวันนี้เราช่วยเหลือทีมงานของเราให้มีโบนัสทีมแข็งเท่าไหร่นะครับ บริษัทจะจ่ายให้เรานะครับในชั้น จี วัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในชั้น จี ทู ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในชั้น จี ทรี ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดคำนวณเป็นเงินบาทจากโบนัสทีมแข็งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้ครับเรามีรายได้นะครับ แม็กซิมัมสูงสุดจากโบนัสบริหารทีมหรือ ที เอ็ม บี นะครับ แม็กซิมัม หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท แสดงว่าเราจะมีโบนัสทีมแข็งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ ถ้าวันนี้เรามีลูกทีม ลูกทีมของเราครับ สามารถสร้างรายได้ แม็กซิมัม หรือมีรายได้ทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น บาทครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสนห้าหมื่น บาท บริษัทจะจ่ายให้เราด้วยครับ สามแสนห้าหมื่น บาท ถ้าวันนี้ในชั้นหลานทีมของเราทำโบนัส แม็กซิมัม นะครับ ก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาท เราจะมีรายได้ด้วยนะครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ บริษัทก็จะคำนวณแล้วก็จ่ายโบนัสคอมมิชชั่น matching bonus ให้กับเราด้วย และชั้นหลานของเราครับ มีโบนัส แม็กซิมัม สามแสนห้าหมื่น บาท บริษัทจะคิดคำนวณให้เรานะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะมีรายได้ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สรุปแล้วครับ ถ้าวันนี้เราสามารถลงไปช่วยชั้นลูก ชั้นหลาน และชั้นเหลนของเราครับ ถ้าวันนี้นะครับ เพียงแค่ สิบ คนนะครับ และอีก สิบ คนของเราไปแนะนำต่อในชั้นหลานเป็น หนึ่งร้อย คน และนะครับ หนึ่งร้อย คนแนะนำต่อเพียงแค่ สิบ คนนะครับ ก็จะเป็นองค์กร หนึ่งพัน คน เพียงแค่เรามีโบนัส matching โบนัส หนึ่งพัน บาทนะครับ ในชั้นลูกทีมของเราจะมีรายได้ทันที หนึ่งหมื่น บาท ในชั้นหลานทีมของเราจะมีรายได้ทันทีครับ ห้าหมื่น บาท และในชั้นเหลนครับจะมีรายได้ถึง สองแสนห้าหมื่น บาท จากการลงไปช่วยเหลือทีมงานให้มีโบนัสนะครับ ค่าบริหารทีมงานนะครับ ทีมแข็งนั่นเอง สรุปแล้วครับ เราจะมีรายได้ทั้งหมดนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท จากการรับ matching bonus จากคนที่เราแนะนำลงมาแค่ สิบ คน เพียงคนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าวันนี้ครับ สมมุติครับ ถ้าทุกคนมีรายได้คนละ หนึ่งหมื่น บาทจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จาก สามแสนหนึ่งหมื่น บาท คุณจะมีรายได้ถึง สามล้านหนึ่งแสน บาททันทีนะครับ นี่คือรายได้ในการรับ matching bonus นั่นก็คือโบนัสในข้อที่สามนั่นเองครับ แต่มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงครับ ในการรับ matching bonus นะครับ คุณต้องดำรงคุณสมบัตินะครับ Ponstar Active คือคุณจะต้องมีนะครับทีมงานที่เกิดจากการแนะนำตรงของคุณนะครับ เพียงนะครับซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนที่มีคุณสมบัติในการรักษายอด หรือคุณสมบัติในการ Active คุณก็สามารถรับรายได้ทันทีครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากชั้น จี วัน ของคุณ ถ้าวันนี้คุณจะมีรายได้นะครับโบนัส matching bonus ในชั้นที่สอง คุณก็ดำรงคุณสมบัตินะครับ Silver Star Active ก็คือ จี วัน ของคุณที่แนะนำตรงนะครับ เพียงซ้าย สาม คนขวา สาม คน มีการรักษายอดหรือมีการ Active นั่นเอง และนะครับถ้าคุณจะมีรายได้นะครับ สาม ชั้น คุณจะต้องดำรงคุณสมบัติ Gold Star Active นะครับ ก็คือมีซ้าย ห้า คนขวา ห้า คนครับที่มีการรักษายอด จะมีรายได้ทั้งหมด สาม ชั้นลึก ก็คือชั้น จี วัน ชั้นลูกทีมของคุณนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้น จี ทู นะครับ ชั้นหลานทีมของคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชั้น จี ทรี ครับ ชั้นเหลนทีมของคุณครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ารายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถลงไปช่วยทีมงานได้ทุกคนนะครับ เพราะว่า matching bonus ข้อนี้ครับ เป็นการ roll up เราสามารถโฟกัสลงไปช่วยทีมงาน คนที่ work กับเรา คนที่ลุยกับเราจริงๆ สามารถที่จะร่วมงานแล้วก็สร้างเขาให้มีรายได้เกิดขึ้นมาได้ครับ เพราะฉะนั้นครับสรุปแผนธุรกิจ Aiyara Planet นะครับ เราสามารถมีรายได้นะครับจาก สาม ข้อแรกนะครับ ก็คือถ้าวันนี้เราแนะนำนะครับ นี่คือเป็นการ ตัวอย่างการคำนวณโบนัส เพียงแค่คุณแนะนำคนมา สอง คนนะครับ ในชั้น ที่หนึ่งนะครับ เราจะมีรายได้จาก Fast Start Bonus นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณแนะนำนะครับ หนึ่งพัน พี วี ซ้ายและ หนึ่งพัน พี วี ขวา คุณก็จะมีรายได้ทันที หนึ่งพัน บาทครับ จาก สองพัน คะแนนคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และองค์กรที่เกิดขึ้นซ้ายและขวานะครับ หลังจากที่คำนวณโบนัสค่าแนะนำเรียบร้อยแล้ว บริษัทจะเอาคะแนนที่เกิดขึ้นมาคำนวณนะครับ ข้อที่สองก็คือ ที เอ็ม บี หรือ Team Management Bonus ทีมแข็งคิดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมอ่อนคิดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำคะแนนทีมอ่อนมาตั้งครับ และคูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะมีรายได้ในข้อนี้ทันที สี่หมื่นห้าพัน บาท และนะครับองค์กรที่เกิดขึ้นนะครับ ชั้น จี วัน ของคุณก็มีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเช่นเดียวกัน ถ้าเราลงไปช่วยให้เขามีรายได้ รายได้ข้อที่สาม เราเรียกว่า matching bonus ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชั้น จี วัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้น จี ทู และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้น จี ทรี ครับ นี่คือรายได้สมมุตินะครับ จี วัน ของเรานะครับ มีโบนัสทีมแข็ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราก็จะมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือรายได้นะครับของแผนธุรกิจไอยราสรุป สาม ข้อ แต่พิเศษกว่านั้นครับ เราจะมีรายได้พิเศษขึ้นมาจากโบนัสในการสร้างทีมใหม่หรือ Team Maker Bonus ครับ เป็นโบนัสพิเศษสำหรับการลงไปช่วยเหลือทีมงานนะครับในชั้น จี วัน ของคุณตั้งแต่ที่เขาสมัครสมาชิกเข้ามาครับ บริษัทจะมีระยะเวลาในการช่วยเหลือทีมงานนะครับ หกสิบ วัน ถ้าวันนี้ครับสมมุติว่าคุณเนี่ยแนะนำลูกตรงของของคุณนะครับ และลงไปช่วยเหลือให้เขานะครับ ได้ขยาย องค์กรของเขาครับ เพียงคุณมีนะครับ แพ็กเกจขั้นต่ำ หนึ่งพัน พี วี ครับ และชั้นลูกทีมก็มีแพ็กเกจขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพัน พี วี ขึ้นไปเป็น basic ขึ้นไป เราก็สามารถที่จะรับเงื่อนไขรายได้ข้อนี้ได้นะครับ ถ้าวันนี้ครับเขา ได้แนะนำนะครับในชั้น จี ทู นะครับ ก็คือซ้ายหนึ่ง basic ขวาหนึ่ง basic คนละ หนึ่งพัน คะแนนนั่นเองครับ เขาจะมีรายได้ Fast Start Bonus หนึ่งพัน บาทครับ ในข้อนี้เราจะมีรายได้ด้วยจากการสร้างโบนัสทีมใหม่นะครับ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เขาอัปเกรดตัวเองครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เป็นแพ็กเกจ Supreme นะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ในชั้นลูกทีมของเราจะมีรายได้ Fast Start Bonus หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยเช่นเดียวกัน และเราจะได้รายได้นะครับ ก็คือโบนัสในการสร้างทีมใหม่หรือ Team Maker Bonus นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยเช่นเดียวกัน เงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะครับ ต้องอยู่ภายใน หกสิบ วันหลังจากที่ลูกทีมของเราสมัครสมาชิกมาเรียบร้อยแล้ว แต่เราจะมีโบนัสพิเศษให้สำหรับชั้นลูกทีมของเราถ้าตัดสินใจนะครับ หรือลงไปลุยงาน มีการแนะนำแพ็กเกจซ้ายและขวาที่เป็น สองพันห้าร้อย พี วี ครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เขาแนะนำนะครับ ภายใน สามสิบ วัน ซ้ายและขวาคุณก็จะมีรายได้นะครับ Team Maker Bonus ก็คือ สามพัน บาทเลยทันทีต่อหนึ่งคู่ ยกตัวอย่างครับวันนี้สมมตินะ ผมมีชั้นลูกทีมของผมนะครับ ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน นะครับ ผมลงไปช่วยให้เขามีรายได้ก็คือเกิดจากการแนะนำนะครับ ซ้ายและขวาของของเขาเอง นะครับ ก็คือชั้น จี ทู ของผม ถ้าวันนี้ครับในชั้นหลานทีมหรือชั้น จี ทู นะครับ มีการเปิดแพ็กเกจ Supreme นะครับ สองพันห้าร้อย พี วี ซ้ายและขวาของชั้น จี วัน เราจะมีรายได้ทันทีครับ สามพัน บาท ถ้าอยู่ในระยะเวลา สามสิบ วัน และ นะครับ เราสามารถที่จะแนะนำได้กี่คนก็ได้นะครับ ในชั้น จี ทู ก็คือถ้ามีการจับคู่ใหม่นะครับ สองพันห้าร้อย ซ้ายและ สองพันห้าร้อย ขวาเป็น Supreme นะครับ เราก็จะมีรายได้ทันทีครับ สามพัน บาท และชั้นนี้เราสามารถได้แนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ คู่ที่สามเราก็รับไป สามพัน บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราแนะนำนะครับ ฝั่งซ้าย สิบ รหัส ฝั่งขวา สิบ รหัส ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน เราจะมีรายได้ทันทีก็คือ สามหมื่น บาทครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน สามสิบ วันไปแล้วจะมีรายได้ข้อนี้ไหมนะครับ ก็ยังมีรายได้ ข้อนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าชั้น จี ทู ของเรามีการเปิดแพ็กเกจ Supreme นะครับ ซ้ายและขวา เราก็จะยังมีรายได้ข้อนี้อยู่เช่นเดียวกัน ก็คือ สองพันห้าร้อย บาทครับ และเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือทีมงานจนครบ หกสิบ วัน หลังจากที่ครบ หกสิบ วันเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงต่อนะครับ เราก็สามารถที่จะไปแนะนำชั้นลูกทีมของเราหรือ จี วัน ของเรานะครับ คนใหม่ก็จะมีกำหนดระยะเวลาในการรับโบนัส Team Maker เพิ่มเข้ามาอีก หกสิบ วันนะครับ ในการสร้างคนใหม่นั่นเอง นี่แหละครับ เราสามารถที่จะลงไปช่วยเหลือทีมงานของเราได้ ทุกคนนะครับ ให้เขามีรายได้พร้อมๆกับเรา โบนัสในการสร้างทีมงานใหม่นะครับ ช่วยให้ลูกทีมมีรายได้ เราก็สามารถมีรายได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือนะครับรายได้หรือแผนธุรกิจทั้งหมด สี่ ข้อของ Aiyara Planet จุดเด่นของแผนธุรกิจ Aiyara Planet นะครับสามารถสะสมแพ็กเกจได้นะครับข้อที่สองแพ็กเกจขึ้นแล้วไม่มีตกนะครับข้อที่สามไม่รักษายอดก็สามารถรับผลประโยชน์ได้นะครับก็คือโบนัสในเรื่องของข้อที่หนึ่งก็คือ Fast Start Bonus นั่นเองข้อที่สี่ครับสายงานโตทีมเดียวก็รับรายได้นะครับในข้อที่สี่ก็คือการสร้างทีมงานใหม่นะครับก็คือ Team Maker Bonus นั่นเองข้อที่ห้าครับจุดเด่นของแผนธุรกิจ Aiyara Planet เราไม่เน้นในเรื่องของการระดมทุนนะครับหนึ่งรหัสนะครับก็สามารถสมัครได้หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญสามารถสะสมการขึ้นแพ็กเกจต่างๆได้เงื่อนไขในการขึ้นแพ็กเกจชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนี่ก็คือนะครับการก้าวสู่รายได้ที่เขาเรียกว่ารายได้ Passive ไว้ที่เขาเรียกว่ารายได้ Passive Life ในธุรกิจ Aiyara Planet ครับวันนี้ความสำเร็จในธุรกิจ Aiyara Planet ตลอดระยะเวลาทั้งหมดนะครับสี่ปีที่ผ่านมาเราสามารถสร้างผู้นำนะครับคุณวุฒิเงินแสนคุณวุฒิเงินล้านได้นะครับจากหลากหลายอาชีพบางคนนะครับไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจนี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับหลังจากที่ทุกๆคนก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนะครับเราก็จะมีนะครับการจัดงานที่เฉลิมฉลองนะครับในการรับเข็มในงาน The Ayala นะครับในงาน The Moment นะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีการเฉลิมฉลองนะครับในงาน The Star Party ทุกๆ ครั้งที่มีการเฉลิมฉลองนะครับก็จะได้รับเกียรติจากบริษัท Aiyara Planet นะครับเรียนเชิญให้เราเข้าร่วมงานนี้นะครับนี่คือความตั้งใจนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับจนกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จและวันนี้ผมมีภาพประทับใจในการเริ่มต้นธุรกิจไอยราของคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้จากงาน The Star Party มาให้ทุกๆท่านรับชมนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกๆท่านนั่นเองครับขอเชิญทุกท่านรับชมครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้รับชมนะครับ ภาพความประทับใจของงาน The Star Party นะครับ คุณก็จะเห็นความภาคภูมิใจนะครับ ความหลากหลายของการที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจไอยรามีความแตกต่างกัน แต่ทุกคนครับมีความฝันและมีเป้าหมายนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจร่วมทำธุรกิจไอยราและการ ศึกษานะครับข้อมูลเกี่ยวกับแผนธุรกิจไอยราให้ทุกๆท่านนะครับ ได้พิจารณาอย่างรอบคอบและวางแผนทีมงานให้บรรลุสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับ วันนี้ผม Platinum Star เอกพงษ์เจสมนะครับ ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อน และพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเสมอ พบกันอีกครั้งในคลิปหน้าครับ คลิปของการเรียนรู้ในทีมงาน Powerlife by 24ok นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ
Reach to the sky from the bottom, living up the dreams that I've all came.